อัปเดตใหม่ต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับที่กำลังจะหมดอายุหรือหมดอายุไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปี หรือ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ตอนนี้นะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับได้อัปเดตนะครับวิธีการอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ใหม่นะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับจองคิวก่อนนะครับ หลายคนก็มีข้อสงสัยว่าทำไมถึงแนะนำให้จองคิวก่อน เหตุผลเพราะว่าถ้าเราจองคิวนะครับ เราก็สามารถกำหนดวันได้เองนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถจองคิวได้นะครับ แนะนำนะครับให้เรา walk in เข้าไปต่อใบขับขี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนส่งนะครับจะให้บริการคนที่จองคิวก่อนนะครับ และจะให้บริการลำดับถัดไปกับคนที่ไม่ได้จองคิวนะครับ ถ้าเราจองคิวได้ให้จองคิวไปนะครับ สำหรับคนที่จองคิวนะครับ ให้เรานะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า ดี แอล ที Smart Queue แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกขนส่งที่จะไปใช้บริการนะครับ เลือกประเภทบริการนะครับ เลือกงานใบอนุญาต เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล เลือกประเภทเข้ารับบริการ เลือกต่อใบอนุญาตขับรถ เลือกประเภทยานพาหนะนะครับ ให้เลือกรถจักรยานยนต์ตามรูปภาพนี้นะครับ กรอกข้อมูลวันหมดอายุใบขับขี่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ทราบวันหมดอายุหรือว่าใบขับขี่ของเราหายนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยัน เลือกประเภทงานที่ต้องการใช้บริการนะครับ ให้เราเลือกตามข้อมูลใบขับขี่ของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมผ่าน e-learning ให้เลือกหัวข้อนะครับ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล การต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ อบรมผ่าน e-learning นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สำหรับคนที่มีใบขับขี่แต่ละแบบมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ให้เลือกตรงตามข้อมูลใบขับขี่ของเรานะครับ เลือกวันจองคิว ให้เราเลือกวันจองคิวนะครับ วันว่างมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าไม่ว่างมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราจองได้ให้เราจองนะครับ ถ้าจองไม่ได้ก็ไม่ต้องจองนะครับ สามารถ walk in เข้าไปต่อได้นะครับ เลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะไปใช้บริการนะครับ ให้เราเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะไปใช้บริการได้เลยนะครับ เลือกเวลาตามที่เราสะดวกนะครับผม อ่านคำเตือนแล้วก็กดรับทราบนะครับ ยืนยันรอบเวลาการจองแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ อ่านคำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยินยอมกดรับทราบนะครับ ยืนยันรอบเวลาการจองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดยืนยันการจองได้เลยนะครับ จองคิวสำเร็จนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลการจองคิวของเรานะครับ ข้อมูลการจองคิวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ชื่อและนามสกุล หมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ และ คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราเซฟหลักฐานการจองคิวนี้เอาไว้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ เพื่อเอาไปเป็นหลักฐานในการติดต่อที่ขนส่งที่เราจะไปใช้บริการนะครับ เมื่อเราจองคิวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าอบรมออนไลน์ได้เลยนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อี เลิร์นนิง ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ให้บริการอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่จากกรมการขนส่งทางบกนะครับ ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้หมายเลขประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ เพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าสู่ระบบ เลือกหลักสูตรนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ ให้เลือกหลักสูตรอื่นๆนะครับสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแล้ว และเคยเลือกหลักสูตร ให้เลือกหลักสูตรที่สมัครไว้แล้วนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ เลือกสมัครหลักสูตรอื่นๆนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ กดตรงที่สมัครอบรมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกอบรมตามใบขับขี่ของเรานะครับ อย่างเช่น เรามีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลขาดไม่เกินหนึ่งปีนะครับ ให้เลือกตรงตามหลักสูตรได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ถ้าขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ เราต้องไปอบรมที่ขนส่ง ห้า ชั่วโมงนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่เจ็ดนะครับ จะบ่งบอกสถานะการอบรมของเรานะครับ เพราะในระหว่างการดูคลิปวิดีโอนะครับ จะมีคำถามเด้งขึ้นมาให้เราตอบนะครับ เราต้องตอบคำถามให้ถูกต้องภายใน สาม นาทีนะครับ แล้วก็กดส่งคำตอบนะครับ เมื่อเราตอบคำถามเสร็จแล้วนะครับ คลิปวิดีโอก็จะเล่นต่อไปนะครับ หรือถ้าคลิปวิดีโอไม่เล่นให้เรากดเล่นได้เลยนะครับ สถานะในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่เจ็ดนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โดยจะมีเครื่องหมายถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้อบรมเสร็จบางส่วนนะครับ ถ้าเราอบรมดูคลิปวิดีโอจนจบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ และตอบคำถามเรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกต้องทั้งหมดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีปุ่มให้เรากดขอหลักฐานนะครับ ปุ่มก็จะเป็นสีเหลืองๆชัดเจนนะครับ ให้เรากดขอหลักฐานได้เลยนะครับ ในการขอหลักฐานครั้งแรกนะครับ จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราตอบคำถามอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทบทวนความจำนะครับที่เราอบรมมานะครับ ให้เราตอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มส่งคำตอบได้เลยนะครับ เมื่อเราตอบคำถามถูกต้องทุกอย่างนะครับ หลักฐานก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราเซฟหลักฐานนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกที่เราจะไปใช้บริการนะครับ เมื่อเราจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถนำหลักฐานไปต่อใบขับขี่ได้เลยนะครับ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปเลยนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบขับขี่เก่า สาม ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ สี่ หลักฐานอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning นะครับ ห้า หลักฐานการจองคิวผ่านแอป ดี แอล ที Smart Q นะครับ ถ้ามีนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในวันไปขนส่งนะครับสำหรับคนที่ต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ กรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ กรณีนะครับขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่ง ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียนใหม่ ห้าสิบ ข้อ ต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ กรณีขาดเกิน สาม ปีขึ้นไปนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียนใหม่ ห้าสิบ ข้อ ต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ห้า สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ หก ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ สำหรับคนที่ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ อบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning มาแล้วนะครับ กรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ อบรมออนไลน์มาแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ กรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ อบรมออนไลน์มาแล้ว สอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ ต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ สี่ ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ กรณีขาดเกิน สาม ปีขึ้นไปนะครับ อบรมออนไลน์มาแล้ว สอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ ต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อ สี่ สอบภาคปฏิบัติใหม่ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการต่อใบขับขี่ออนไลน์รถจักรยานยนต์ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆอพอที่จะเข้าใจในการต่อใบขับขี่ครั้งนี้ไหมครับ เพราะขนส่งได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการอบรมนะครับ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆนะครับ จะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ กดคอมเมนต์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ